แล้วแต่ถ้าไม่อยากให้ประเทศมันเดินหน้าอะไรก็ตามใจ ทุกคนที่จะ ไม่ใช่ขัดแย้ง ประเทศไทยไปไม่ได้ เอาสิ่งที่ดีเรากลับมาสิ่งที่ไม่ดีเราก็ออกไปเพราะนั้นประเทศไทยไป ทำด้วยอะไรบอกมา นะ แต่จะต้องไม่ถูกเรื่องปฏิบัติไม่สองมาตรฐาน นะ ทำทุกอย่าง ได้ เพราะนั้นถ้าไม่ทำแบบนี้นะมันอยู่ไม่ได้ทั้งหมดแหละมันก็จะต่างคนต่างทำต่างคนปลูกข้าวขายขายไป พอมันเหลือรัฐบาลเงินไปโปะ ผมทำแค่นี้ไม่ต้องเป็นรัฐบาลหรอก นะ คนละขับรถผมก็ทำได้ ทำแบบนี้มันไม่ยุ่งมันจะปวดหัวอยู่นี่เพราะทุกคนก็มีความต้องการตัวอย่างผมห้ามเขาไม่ได้ แต่เรามีหน้าที่ว่าทำยังไงให้มันเฉลี่ยความสุขให้ทุกคนได้ หน้าที่รัฐบาลแต่รัฐบาลไหนก็ไม่รู้รัฐบาลหน้ารัฐบาลต่อไปก็จะทำให้ได้แล้วกัน นะ แล้วผมก็ไม่ยอมให้ทิ้งในเรื่องคนที่ผมทำไปแล้วด้วยแต่ถ้าคุณเล่นน้ำสงกรานต์มากๆแล้วพอหลังสงกรานต์ไปแล้วน้ำไม่พอ ท่านก็ต้องช่วยตัวเองกันรัฐบาลก็ช่วยท่านได้เท่าที่ช่วยได้นะ ทุกคนต้องร่วมกันดิเวลาชาติมีปัญหาประชาชนในชาติต้องช่วยกัน นะไม่ใช่อะไรรัฐบาลรัฐบาลรัฐบาลผมเนี่ยอยู่กับท่านอยู่แล้ว นะทำให้ดีก็แล้วกัน ถึงเวลาผมไปแล้วทำให้ดีเรื่องของการ ก็คือในเรื่องของ คือความเป็นไทยเห็นไหมเขาทุกอย่างของภาคเหนือเป็นยังไงภาคกลางภาคใต้เป็นยังไงมันมีประเพณีเขาอยู่แล้วแต่วันนี้เราไปทำเหมือนกับเอาสากลมาปนด้วยก็คือ สาดน้ำไปไหมให้มัน สนุกไปแต่งตัวโป๊บ้างอะไรบ้างไปทุกอย่างมันเพี้ยนไปหมดแหละ นะผมห้ามไม่ได้เพราะทุกคนบอกเป็นประเทศประชาธิปไตยไงถ้าอะไรไปสักอย่าง ท่านอยากเป็นแบบนั้นก็ตามใจแต่ผม อะไรที่มันผิด วัฒนธรรมประเพณีไทยผิดกฎหมายผมก็ไม่ยอมแค่นั้นเอง มีหน้าที่การรักษากฎหมายแต่ก็ไม่ไป ละเมิดสิทธิมนุษยชนของประชาชนนะโดยไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นเรื่องแรกที่ผมคุยกับท่านรองนายกกับรัฐมนตรีมหาดไทยรัฐมนตรีวัฒนธรรมนี่ก็คือเรื่องของความปลอดภัยร่วมมือกันทั้งทุกฝ่ายอ่ะเพราะฉะนั้นระมัดระวังนะอย่าพกอาวุธไป นะหรืออย่าไปเล่นสงกรานต์นะที่ทำให้เกิดความเสียหายนะไปอะไร